นี่แหละ
ให้อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเหมือนในหนังเลยยอดยอด
เฮ้ย เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
โคตรโกงเลยโอ้
มาดิ
ย
โอ้ยเอ้ย
มันทำไมล่ะ
ไอ้ศูนย์อ่ะ
ไอ้
เฮ้ยจะเหลี่ยมอ่ะ
ไอ้พวกกากเอ้ย
เอ้ยโอ้ย ไป
มาดิ
โอ้อะไรวะ
อ่า
โอ้ยไม่เล่นเลยเว้ยไปเถอะ
เล่นปูใครจะไปเล่นด้วยวะ
ไปจะมา
จ่อจริงๆเลย นี่คือเก่งเกินขนาดคนอื่นหนีไปหมดเลยเหรอวะ
โอ้ย
เออวะเล่น
เออ เล่นโคตรโกงเลยว่ะ
โอ๊ย
เล่นอะไรของมันวะเฮ้ย
ไป
อะไรของพวกนี้เนี่ยเดินชนยังไม่ขอโทษอีกนิสัยเสียจริงเลย
อุ้ย
พอตเตอร์นายรู้ไหมว่าสามคนนั้นเป็นอะไรอ่ะเดินมาชนเราแล้วก็ไม่ขอโทษแล้วด้วย
อืม อี มาดิ
พอตเตอร์ พอตเตอร์โอ้ยเหมือนกันหมดเลยผู้ชายห้องเนี้ย
โอ้ยเล่นเกมอยู่เหรอวะ
ติดเกมเหรอวะ
รำคาญว่ะ
เฮ้ยเขามาดูสองวันนี้ไหมมันจะได้ไม่ต้องเล่นเกม
เออว่ะ
ก็ดีเหมือนกันรำคาญเดี๋ยวก็มาอวดว่าชนะคนคนนี้
ได้
เฮ้ยไอหมีไปขโมยนมเด็กที่ไหนมากินวะ
ไม่ได้ขโมย
เด็กมันให้
ให้โปรใส่อย่างนี้ทำไมวะตั้น
ก็มันจะได้จำพวกเราไม่ได้ไงล่ะ
แล้วสภาพนายนี่มันจะจำพวกนายได้ไหม
ไม่ได้หรอกแล้วนายดูออกปะล่ะว่าใคร
ไตตันไตตัน
เออจำฉันได้เหรอวะ
เออดิวะ
เออไม่เป็นไรหรอก รีบๆมันออกไปห้องน้ำอยู่เมื่อกี้ นี่แหละ
เฮ้ยรีบไปก่อนเร็วเดี๋ยวมันมาเห็น ออกงั้นทำไมวะโง่จัด
เอาเอาเอาทางประตูได้เหรอวะ
ก็เออดิว่าไม่ได้ล็อกเฮ้ยรีบตามมันเร็ว
ลืมอะไรวะ เสร็จละ เฮ้ย ลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องนี่หว่าโถ่ย สับอะไรวะ เฮ้ย มันก็ไม่มีว่ะ เฮ้ย ไปไหนวะไปไปไม่ได้ที่จะหายไปแบบเนี้ยต้องมีคนเอาไปแน่
เฮ้ย ใส่เข้าไปในนี้แหละ มันหาไม่เจอแน่
อะไรนะตั้ง
ทำอะไรกันอะ ดูแปลกๆนะพวกเนี้ย เอาอะไรมาไว้ในนี้เนี่ยหรือต้องเป็นของที่ผิดกฎโรงเรียนแน่เลยไม่ได้เราต้องช่วยเป็นหูเป็นตาครู
ชวนไปเล่นเกมดีกว่า
เออมันก็จะได้รู้ตัวว่าโทรศัพท์มันหายไป
เออ
เออ
<laughs> ดูดิ
อ๋อพวกแกสินะ
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกมาโทรศัพท์ฉันอยู่ไหน
ไม่บอกเว้ย
จะบอกไม่บอกถ้าไม่บอกฉันฟ้องครู
โหไม่ฟ้องเลยดิ
เออ
ใช้วิธีเหมือนเด็กเลยว่ะ
เออ
เฮ้ย
ไปดีกว่าไหม
ไปเถอะ
จำไว้นะฉันต้องรู้ให้ได้โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนถือว่า แก้แค้นมันดีกว่า
ออสการ์มานี่หน่อยครูเรียก
เฮ้ยไอหมีดูโซ่นี่ดิ โคตรเท่อะ ไอหมีดูดิ
เอามาทำไม
ไม่รู้ดิ เอ้า นี่
ได้ไหม
เฮ้ยพวกนายโทรศัพท์หายเปล่าวะ
หายดิหายดิเนี่ย
หายเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉันว่าไม่มีใครเอาไปนอกจากพัตเตอร์
เออ
ฉันก็ว่างั้น
ไปพวกเราต้องไปจัดการพัตเตอร์
ไปเลยแรกไป
ไป
เออเนี่ยเดี๋ยวนายทำอันนี้นะโอเคไหม แล้วก็เดี๋ยวต้องไปเอาของอะไรสักอย่างที่หน้าห้องไอ้นั้นอะ ตามฉันมาเข้าห้อง
ได้ยินเจกาอะไรตรงนี้วะ
เสือก
อุ้ยแรงอะ
เฮ้ยพูดดีๆก็ได้อย่ามาพูดแบบนี้
เข้าเรื่องกันดีกว่า
โทรศัพท์พวกเราอยู่ไหน
บอกมา
เราโคตรจะเนียนมันรู้ได้ไงเนี่ย
นี่มันเรื่องอะไรกันอะทุกคน
กับไปเตอร์พูดดีๆไม่ได้หรอกมันต้องใช้กำลังเว้ย
เอาไงวะคิดว่ากลัวเหรอ
เฮ้ยจะทำอะไรกันอะไปดีกว่าเรา
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมวะ ไม่เอาของเอา
โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเหมือนในหนังเลยยอดยอด นี่เราจะโดนลูกหลงไหมเนี่ย
มันนิ่งแล้วอ่ะ
เอาไงซ้ำไหม
สมหน้ามันละ
เดี๋ยวดิไปดูมันก่อนดิ
พอตเตอร์สลบไปเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย แต่ถ้าครูรู้อะพวกเราโดนไล่ออกแน่เลยเว้ย
เอาไงดีวะ เฮ้ย ถ้างั้นพวกเราต้องทำให้มันฟื้นนะเว้ย
เออฮะ
ลากมันเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าถ้าอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวครูเห็นแน่
เออเดี๋ยวเปิดประตูให้ ตัวหนักตัวหนักมากอ่ะ ไอหมูมันอะ
เอาไงดีวะ
ปลุกมันดิ
เออ
เจอเจอไป
เออ ตื่นนี่ เฮ้ยตื่น
เฮ้ย มีวิธีเดียวละ
ไม่ ถ้าสมมติมันไม่ตื่นทำไงดีวะ เออเออ
เฮ้ย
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 ไม่เจอเลยว่ะ
เตอร์เตอร์ เตอร์
เฮ้ย
ใครใครคือเตอร์
เตอร์ฉันชื่ออะไร
ใครคือเตอร์ ไม่รู้
เฮ้ยแล้วฉันอะชื่ออะไร
ไม่รู้
แล้วฉันอะ
ไม่รู้อ่ะ พวกนายคือใคร
เฮ้ยมันแกโง่แน่เลย
เออ
เออบอกมาดีๆเออ
อย่ามาโม้ดิ
บอกมา
จะถามว่าเราอยู่ไหน
เฮ้ย
อ๋อ
บอกมาดิโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
อะไร
เฮ้ยหรือว่าสมองมันถูกกระทบกระเทือนวะ เมื่อกี้อะที่มันหัวฟาดอะ
ก็เป็นพวกเธอแหละทำให้เพื่อนความจำเสื่อม
แล้วเธอรู้ได้ไงวะ
นั่นดิ
เออ
ก็ฉันเห็นพวกนายอะรังแกพอตเตอร์ตั้งแต่หน้าโรงเรียนแล้วอะ เนี่ยดูเหมือนพอตเตอร์จะความจำเสื่อมด้วยนะ
ความจำเสื่อมก็เรื่องของมันไปไม่ได้เกี่ยวกับเราสักหน่อย
ไอ้กา ถ้าความจำเสื่อมนะพวกเราก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์เราซ่อนไว้ที่ไหนเพราะมันอะเป็นคนเดียวที่รู้
โอ้ยมันห้ามพอต้องซื้อใหม่แล้วอ่ะอืม
เฮ้ยก็นั่นไงก็บอกอยู่
เดี๋ยวฉันจะไปฟ้องครู
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไป
เฮ้ย เดี๋ยวฉันอะจะทำให้เตอร์จำทุกอย่างได้เอง
เออเออใช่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 
อ่าใช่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 
พวกนายแน่ใจนะว่าทำได้อะ
เออ
แน่ใจแน่ใจ
แน่แน่ใจ
เออ
แน่ใจ
ในใจดิเฮ้ย
เฮ้ยอย่า
อย่าฟ้องกูนะเว้ย
เฮ้ยมองกู
อะไรไม่ได้จะไปฟ้องครูจะไปห้องน้ำเป็นอะไรปะเนี่ย
เป็นผู้ชาย
โรคจิตนะไอ้พวกเนี้ย
เออ
แล้วใช้วิธีไหนให้ความจำมันกลับมาวะ เดี๋ยว
เคยเห็นในหนังไหมคือความจำเสื่อมอ่ะเขามีผ้าคาดหัว
เออ
เอ้า
อะไร
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะกับความจำเสื่อม
ไม่รู้อ่ะเผื่อช่วยได้
ไอ้เตอร์
ได้ยังเตอร์จำได้ไหม
จำได้ยังวะ
โทรศัพท์โทรศัพท์เราอยู่ไหน
อะไร
โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนวะ
โทรศัพท์โทรศัพท์คืออะไร
ไอ้เตอร์โทรศัพท์อะ
อืม ไว้โทรหา
คืออะไร
โทรศัพท์
เอาไปโทรหา
เป็นเครื่องมือสื่อสารชนิดหนึ่งในการที่เล่นเกมด้วยแล้วอือ
คืออะไร
ที่เล่นกับเราเมื่อเช้าไง
อันนี้ความจำเสื่อมหรือบ้าวะเนี่ย
เออ
บ้าคืออะไรอ่ะ
มันแกล้งโง่วะ
ไอหมีไม่ได้ผลว่ะดูดิเอาผ้าพันละยังเป็นเหมือนเดิมเลยหนักกว่าเดิมซะด้วยซ้ำเนี่ยนึกออกแล้วเอางี้ดีกว่าพวกเรา
อุ้ยมีนกด้วย
พวกเราทุกคนอ่ะต้องพาไปฟื้นฟูเว้ย พาไปสถานที่ที่มันคุ้นเคยและที่มันเคยไปมากที่สุด
ไอเตอร์
อ๋อ
เอาไหน
เรียกเลย
ขึ้นไปขึ้นไปเลย
คืออะไรอ่ะ
สีเขียวใช่ไหมเอาเขียวเขียวเขียว
เอ้ย
โอ้
เอ้ย อ่า
เฮ้ยไม่ได้ผลว่ะ
ลองให้มันเล่นสไลเดอร์ดูมันชอบเล่นนะเมื่อก่อนอ่ะเออเออไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่า
เออ ไปใส่เด้อ
เฮ้ยไอ้พวกทาสของฉัน
เดี๋ยวดิใส่รองเท้าให้มันก่อนดิ
ไปทางนี้ก่อน
ใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวต้องมาเก็บอีก
ทางนี้ก่อน เนี่ยอันเนี้ยคุณเคย
ว้าว
เดี๋ยวฟังให้เดี๋ยวฟังให้
ผักเลยผักเลย
เออ
ไอหมี
เอาเด้อ
เอาอีกแล้ว
ไอเด้อจะลุกขึ้นทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปไหนอีก
ไอเออไปไหน
สไลเดอร์ เล่นสไลเดอร์ก็ได้ เฮ้ยลุกขึ้นมาดิ
ลงเลยลงเลย
ลงไป
ลงเลยลงเลยลงเลย
ลงไป เร็วๆอ้าวแขน
เร็วเร็วดิ
เออ โอ้
เฮ้ย เราอะจะต้องตั้งชื่อมัน
ย
เออชื่อว่าพัตเตอร์ชอบไหม
เออเอ้ยอ่า
ที่เตด้านที่เตด้าน
อืมอ่า
จะตั้งชื่อมันว่าอีแต๋ว
อีตาแหละ
ด่ากูเหรอ
ดาตุกาตา
อ๋อแล้วแต่
อ๋อ ด่าใครวะ
ดาตุตาอย่าวิ่งดิ
ด่าใคร
ดามึงแหละ
ไอ้กาเนี่ยความจำเสื่อมจริงหรือมันแกล้งวะ
แล้วว่ามันน่าจะแกล้งนะ
เออ
ถ้าทางมันน่า ใหญ่โง่แล้ว มันน่าจะเออมากกว่า
จริงเหรอ
ไม่ได้ทำไงดีวะ
เออนั่นดิ
มาคิดก่อนดีไหม
เฮ้ย เอ๊ะ
ทำอะไรแมววะนั่น โคตรสงสารแมวเลย
เฮ้ยไอ้แต๋ว
เฮ้ยดูมันมองหน้าดิ
มาดิเตอร์ไหวไหม
เฮ้ย ฉันคิดอะไรออกแล้วที่มันอาจจะจำได้ เราอะต้องเรียกชื่อมันเองเลยตั้งชื่อมันเลยถึงมันจะจำไม่ได้ก็เถอะก็เรียกชื่อไอ้พัตเตอร์ไปเถอะเราอะต้องหากิจกรรมให้มันทำโดยการเรียกชื่อมันอะเรามีลูกบอลใช่ปะโยนแล้วก็เรียกชื่อเคยเห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
พอคนคนคนที่เรียกชื่อใช่ไหมเขารับบอลใช่ไหมเราต้องโยนไปหาใครคนคนนั้นอะเขาเงี้ยโยนบอลเรียกชื่อโอเคปะ
เออ โอเคมา
แล้วมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
เด้อ
เด้อ
อยู่ไหนวะ
หายไปไหนมันวะ
เอาแล้วแมวอยู่คนเดียว
ยังไงวะ
อะไรวะ
นี่มัน เดี๋ยว อันนี้มันความจำเสื่อมปัญญาอ่อนวะเนี่ย ถ้าพวกฉันอะเรียกพวกแกว่าพอตเตอร์แกต้องวิ่งไปรับบอลแล้วโยนใส่พวกฉันเข้าใจเปล่า เออโอเคนะ
ไม่ตั้น
หยุด ไม่ตั้น ชื่อไอ้ตั้น ไอ้หมีกูอีกแล้วลื่นไอ้หมี
เอาแล้วจะหนีทำไมเนี่ย หยุด
ฝี
ฮะหยุด ใครคือฝีวะ
ไม่ใช่ชื่อนายนายจะรับไปทำไมไอหมี
หายไปไหนกันหมดอะไททันพอตเตอร์เสี่ยหมี หายไปไหนหมดเนี่ย
ไอ้พวกโง่ ฉันไม่ได้ความจำเสื่อมหรอกมันแค่แค่กลอุบายของฉันไอ้พวกโง่เว้ย สามเครื่องสี่เครื่อง อดเล่นเกมแม่ มือระหว่างกลับบ้านเนี่ย
เฮ้ยจะนี่กลับไปไหนวะ
เนี่ยบอกว่าความจำเสื่อมไง
เออแล้วนี่คืออะไรวะเฮ้ย
เฮ้ยโทรศัพท์ฉันนี่
เข้ามาเว้ย
เฮ้ย
ไหนความจำเสื่อมอยู่ไหมวะ
อีเหรออีเหรอ
โอ้ยความจำเสื่อมเหรอวะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ยพอตเตอร์เป็นไรเนี่ย
จะเพียงด้วย
เออกลับบ้านแล้วต้องทำอะไรวะ
แผนนี้ก็คือใช้สิ่งที่มันกลัวเรียกความจำมันกลับมาจะบอกไม่บอกวะฮะจะบอกไม่บอก เฮ้ยจะบอกไม่บอกวะ
เออ ไม่งั้นอ่ะขนแกหายแน่
จะบอกไม่บอก
คนคืออะไรอ่ะ
ขนที่นี่ไง
ขนก็ไอ้ไอ้นี่ไง โอ้ยขนก็คืออันนี้ไง แปะขาแล้วอะรู้ป่าวว่าขนคืออะไรอะ ขนคืออะไรจะบอกไม่บอก จะบอกไม่บอกไอ้เตอร์ฮะ จะบอกไม่บอกฮะแกจะบอกหรือไม่บอก แกจะบอกไม่บอกวะ จะบอกไม่บอกไอ้เตอร์ จะบอกไม่บอก เอามาเร็ว ไปเร็ว บอกไม่บอกนี่เร็ว
บอกมาดิ
เฮ้ย หยิบมาขึ้นตัวหมดเลยทุกตัวโอ๊ย
จำอะไรจำอะไร เอาเข้าอีกเรียกมาเอาเข้าอีกเรียกมา
เอามาเร็วเอามา
เฮ้ยเฮ้ย